ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Ragnarok Origin กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาปลดล็อกขีดความสามารถของสัตว์เลี้ยง ด้วยการหาอุปกรณ์มาสวมใส่ ว่าอุปกรณ์สวมใส่สัตว์เลี้ยงเราจะหาได้จากไหน และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle Genshin Impact Ragnarok X Next Generation และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับระบบอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเปิดปลดล็อกก็ต่อเมื่อตัวละครของเราเลเวล 65 ขึ้นมา หลังจากที่เรา 65 แล้วเขาก็จะปลดเมนู Equipment ของสวมใส่อุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ให้ตีเป็น rune ได้เลยนะครับ เพราะเราจะสามารถใส่ได้ 6 ชิ้น มีส่วนหัวสร้อยคอ อาวุธ เสื้อผ้า เข็มขัด และก็รองเท้า ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเราใส่ 2 ชิ้นขึ้นไปก็จะเกิดผลของเซตนั้นๆ อย่างเช่นเซตแรกเนี่ยก็จะบวก Attack ให้ 8%และเมื่อเราใส่ 4 ชิ้นก็จะเกิดผลอีกระดับหนึ่ง โดยพื้นฐานแล้วนะครับตัวละครพวกนี้เราควรที่ต้องใส่ให้ได้เซต4และก็เซต2ของอุปกรณ์เซตอื่นๆ ในส่วนของเซตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน มาดูวิธีการหาอุปกรณ์กันก่อน วิธีการหาอุปกรณ์นะครับเขาก็จะอยู่ที่เมนู อีเวนต์ตรงนี้เลยครับและให้เรามาดูที่เมนู Hordor Dreamland เป็น dungeon แบบเดี่ยวที่เราต้องมีเลเวล 65 ขึ้นไปหรือสูงกว่า และเราจะสามารถลงได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็ทุกวัน แต่ละวันในการ drop เซตอุปกรณ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ เวลาเรากดไปเขาก็จะพาเราไปยัง NPC ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าวันไหน drop เซตอะไรบ้างเขาก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้เซต speed dungeon ก็จะเปิดในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดี หรืออย่างถ้าเราอยากได้เซตเลือดที่ผลของเซตจะบวก Max SP ให้ และทุกๆค่าเลือดที่เสียไป 20%ก็จะได้ Damage Reduction 7%เนี่ย อันนี้เขาก็จะเปิดวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบางเซตนะครับ อย่างเซตนี้ที่เพิ่ม Attack เขาก็จะปลดล็อกวันพุธแล้วก็วันเสาร์ หรืออย่างวันนี้นะครับวันศุกร์ แต่เขาเขียนว่าวันอังคารและวันเสาร์ <laughs> ทำไมเป็นงั้นวะเขาก็จะมี drop เซต SP Recovery 1.5% แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้น และอีกเซตหนึ่งจะ drop เซตคี เมื่อเราใส่ 2 ชิ้นก็จะบวกคี10 และเมื่อคีสูงกว่า 40 คีที่เกินมาก็จะเป็นคี damage ซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องดูว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยต้องการเซตอุปกรณ์เป็นแบบไหน และเราควรที่ต้องหาเซตอะไรดี เราจะได้เลือกลงตามเซตที่เราต้องการ เพราะว่าในการลงดันพวกนี้ถ้าเราอยากได้อุปกรณ์สีส้มนะครับ เราต้องตีไต่ระดับเพื่อปลดล็อกดันไปก่อน เพราะต่อให้เรามีพลังทีมมากกว่าด่าน ยังไงเราก็ต้องตีไล่ระดับอยู่ดี เพราะเขาจะไม่เปิดให้เรานะครับ เราต้องไล่มาตั้งแต่ขั้น1ฉะนั้นในส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะ แล้วก็นะครับในการลงดันเนี่ยก็จะมีตั๋วเฉพาะ รู้สึกเหมือนว่าเราจะได้วันหนึ่งวันละ3ใบมั้งไม่แน่ใจ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย ผมมีอยู่แค่ 3 ตัวนะครับ แต่วันนี้ผมได้มาแล้วอีก 3 ตัวเพิ่มเติมตอนนี้มี 6 ตัวแล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับแหล่งที่มาก็จะมาจากร้าน Nearberry Shop จะอยู่ในเมนูที่ 2 นะครับ ไอเทมใช้งาน แล้วก็เราจะซื้อได้วันละ 5 ครั้งนะ 50 เหรียญแมวจะได้ 1 ตั๋ว ถ้าเราอยากรีบลงด่านเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของลูกน้องก็จัดไปได้เลยนะครับ วันละ 5 ตั๋ว 5 ตั๋ววันละ 200 เหรียญแมว และนอกจากตั๋วธรรมดาแล้วนะครับ ก็ยังมีตั๋วแบบพิเศษเป็นตั๋ว VIP ตั๋วแบบนี้นะครับ เราจะได้รับจากการใช้ตั๋วแบบธรรมดา 2 ใบเพื่อ craft ตั๋วแบบพิเศษดียังไง เราจะสามารถรับของรางวัลได้ 2 เท่า ในกรณีที่เราลงด่านระดับยาก ก็จะได้รับของรางวัล 2 เท่านะครับ เหมือนเราลง 2 รอบราวๆนั้นนะครับ โดยลงรอบเดียว เราสามารถกดใช้ตั๋วได้จากตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะสลับใช้ตั๋วให้ แน่นอนว่าชั้นแรกๆ ลงไปกดตั๋วไม่คุ้มแน่นอนนะครับ ต้องกดตั๋วตอนชั้นระดับสูงเข้าไว้นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับในการลงด่านพวกนี้เราสามารถดูรายละเอียดข้อมูลของ monster ที่เราจะเจอได้ ว่าเราจะเจอ monster แบบไหน เจอ monster อะไรบ้าง monster เป็นเผ่าอะไรขนาดไหน เราจะได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อสู้กับเขา และข้อควรระวังของด่านเนี่ยมีอะไรนะครับ อย่างเช่นด่านนี้เราก็เจอ Son of Earth เขาเป็นธาตุดินเราก็เอาธาตุไฟไปยิงได้นะครับขนาดเล็กด้วย ส่วนอีกด่านหนึ่งนะครับเขาก็จะเป็น monster ธาตุไฟ เป็นกึ่งมนุษย์ขนาดเล็ก เดี๋ยวผมจะลงอันนี้สักรอบนึง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมไปลงอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผมก็กิน buff เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ เวลาเราลงด่านพวกนี้ เขาจะให้เราเนี่ยสามารถใส่ monster ได้ 4 ตัวด้วยกัน ในส่วนนี้เราก็เลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยจะใส่ monster ตัวไหนบ้าง ใส่เอาที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านได้ง่าย ก็จะดีกว่าเป็นพื้นฐานนะครับ แน่นอนส่วนมากก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ S สัตว์เลี้ยงที่มี sup ได้ เปิดโล่ heal อาจจะเพิ่ม damage หรือว่ารับ damage สัตว์เลี้ยงช่วยตี หรือถ้ามีตัวขัดด้วยก็จะดีมากนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ S แล้วก็ระดับ A ส่วนหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เรา up level ติดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ B สัตว์เลี้ยงระดับ C อะไรพวกนี้นะครับ สามารถดูได้หน้าต่อไปได้ เพราะสลับหน้าได้นั่นเองนะครับอ่ะผมก็บันทึกไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ไปลงกันดูนะครับ ชั้น 1 เอาจริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ที่มันจะยากเนี่ยมันจะอยู่ที่ชั้น 5 ของแต่ละด่านนะครับ แล้วก็เมนูการเรียกสัตว์เนี่ยเราสามารถเรียกได้นะครับ เพื่อในกรณีที่เราเจอบางด่านที่เขามีสถานะ แล้วเราอาจจะต้องหลบเป็น skill ติดไว้สามารถเรียกรวมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราลงจบเนี่ยก็จะได้อุปกรณ์มา อย่างที่เห็นนะครับว่าอุปกรณ์ของเขาก็จะมีเซตไม่พอนะ ยังมี op ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆด้วยนะครับ เราก็ต้องเลือกดูตามความต้องการของ monster อีกทีหนึ่งว่า monster ตรงนั้นน่ะต้องการ skill แบบไหน อยากได้ damage อะไรเพิ่ม อยากได้ op เสริมตรงไหน ก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับ ไปลงด่านให้ครบก่อนแล้วกันนะ ผมยังเหลือตั๋วอีก5ใบ5รอบผมอยากได้เซตคีมาก เอาไปใส่ให้บาโฟ ส่วนเซตรี SP เนี่ยผมเอามาให้ตั๊กแตนใช้นะครับ <laughs> เอามาติดไว้เฉยๆ โอเค ไปผ่านด่านหนึ่งก่อน เราจะไล่เก็บด่าน เก็บชั้นเซตคี แต่จริงๆนะ ไปลงตีเซต speed กับเซตเลือดติดไว้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันคุ้มมากนะครับผม โอ้รอบนี้ได้ของม่วงเยอะนี่ผมลงไปแล้วครับชั้น1ทุกชั้นเอามาชั้น2ชั้น2มีนับเวลาถอยหลัง เราก็กดไป เพราะเราใส่ลูกดอกธาตุไฟอยู่ ปึ๊บ สวยงาม ธาตุไฟ monster ธาตุดินโดนยิงมีร้อง แล้วก็มาที่ชั้น3เอาแนะนำพลังอยู่ประมาณ 160,000นะครับ แต่พลังเราไม่ต้องถึงก็ได้นะ เอาแค่ลูกน้องเรายืนไหว และเราไม่ตายก็เพียงพอแล้วนะครับหรือว่าถ้าตัวหลักของเราโหด ลูก <laughs> น้องไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง <laughs> ไปฟาร์มหาชุดให้ลูกน้อง แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับ เผื่ออยากได้ชุดออฟอื่นๆไง แล้วก็มาถึงชั้นที่4กดไปครับชั้นที่4ชั้นนี้เขามีแนะนำพลังอยู่ที่ 180,000และเวลาอยู่ที่1นาที นิดๆนะครับ แต่เรามีตัวแท้งอยู่ skill อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นอยู่นะเนี่ย หล่นอยู่ต้องเอาใหม่เลยดูทรงแล้วไม่หลบ skill ไม่ได้ชั้น4บอสมีฤทธิ์มีเดชเกินนะครับ ยิงตายก่อนไหม ไม่ตายดูทรงแล้วสัตว์เลี้ยงเซตนี้อาจจะไม่ไหวนะครับเพราะเราต้องรีบ damage งั้นรอบนี้เราจะมาด้วย สัตว์เลี้ยงเซตนี้เลย boost damage เข้าไปอีก boost damage แล้วเราก็จะหนีนะครับ หา skill ไป หา skill เราพร้อมหนีแล้วบึ้ม เรียกรวมได้นะ ขอจังหวะเหลาหน่อย แล้วก็มาต่อที่ชั้นที่5นะครับชั้นที่5เนี่ยถึงจะเริ่มมี drop อุปกรณ์สีทองเริ่มมี drop แต่ใช่ว่าจะ drop ฉะนั้นต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์ต้องชั้นที่6 <laughs> อาจจะมี drop สักชิ้น2ชิ้นต่อรอบ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน โดนลดความเร็วในการโจมตี ไม่ได้เลยครับ อุ้ย ทึกเรียกมาเป็นไง สัตว์เลี้ยงก็หลบได้ ยิงไปก่อน ตัวนี้มันโหดเกิน นี่ อุปกรณ์สีส้มมาแล้วครับ ของจริง อย่างน้อยๆก็ drop ชิ้นหนึ่ง ส่วนชั้นต่อไปเนี่ย ผมไม่มีตั๋วหมดแล้วนะครับ ต้องไปซื้อ แต่มาดูหน่อยซิ อุปกรณ์ที่เราได้มา ออฟจะเป็นแบบไหน เซตคิใช่ไหม สายเวทคิ <laughs> สีส้มแต่ออฟเกลือมาก ถ้าเป็น P Attack และคีล่างแบบนี้ แล้วรวม Attack เปอร์เซ็นต์ไปด้วย น่าจะพอถูไถไปได้อยู่นะครับ แต่นี่เกลือจัดเลย ว้าแย่จริง และเพื่อคำถามของเพื่อนๆนะครับว่าใส่อุปกรณ์เนี่ยจะบวกพลังให้เยอะไหม พลังที่เขาเด้งกันส่วนมากส่วนหนึ่งก็จะมาจากเซตอุปกรณ์นี้แหละครับถือได้ว่าเป็นตัว boost พลังชั้นดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังสัตว์เลี้ยง และก็พลังบัญชีโดยรวมของเรานะครับ เราสามารถ boost จากตรงนี้ได้นะ แต่ก็ต้องใส่ให้เป็นเซตก่อนนะครับ เมื่อใส่เกิดผลแล้ว อีกอันนึงก็อาจจะไปใส่อะไรก็ได้ ให้มันเป็นผลของเซตในส่วนอื่นๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมใส่ครบเซตเห็นไหมตัวหนึ่งบวก40ทั้งที่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ด้วยนะ <laughs> ใส่ครบเซตเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อุปกรณ์มีเซตรีมานากับเซตเลือด แม่ตะกแตนก็จะถึกไปแล้ว นี่เลยครับเห็นไหม เอาเป็นตัว assist จากนั้นเพื่อนๆก็ควรที่ต้องหาอุปกรณ์ใส่เขาด้วยนะครับ ถ้าอยากได้พลังเพิ่ม งั้นพลังของเราจะไม่ขึ้นนะครับ นี่แหละก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งสิ่งนะฮะที่จะช่วย boost พลังของเราได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมจากนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Ragnarok Origin ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ